บัทุกคนเข้าซูซองลูลูพาเทียวสบัยดีทุกคนเมื่อเขาเห็นมูสอปีแต่ว่ามือนี้เขามาเลดเนาะมือนี้กะพากันมายางยู่ทีเจ้าอนุงวงศ์นั่นเองทาบึงรีฟิกนางจะเป็นจังใดตอนนี้กลััย่างจะหานางถ <c oughs> <c oughs> ้าโดนบอก <c oughs> แจ็คส์มโมงโมงจ้าถ้าถ้าเป็นผู้ชายนี่คือแบบเลิจกจ้ะไม่คบจ้ะเด็ดเลยแม่บมอก,บก,บกแล้วว่ามือนี้สิสิเลิกคบกับอกได้ว่านี่ไผ่ดินนะมือนี้เนาะเดี๋ยวเขาจะมาบอกว่ามือนี้เขาอ่นเป็นรายการจับจูดรายการสงสาววาไรตี้มือนี้กับมาในทีมดับนะจ๊ะเห็นบอกนะฮักสดใสเดี๋ยวมือนี้เขาจะพากันไปเลาะอ,อยู่ที่เริ่มต้นจากนี่ ไปกันเลย คนไร้ยนยงรุน,นแหงคือประมาณอะน่าจะประมาณสองปีได้ที่บไริมาไอแคมปของ <No. S 1> เนาะขนาดเป็นคนนครหลวงแน่นะน <laughs> ปไริมาสองปีแล้วบรรยากาศคนหลายเฮงตอนนี้แมนเทินเปิดทางแล้วเนาะ <Yeah. S 1> ก็จะแออัดแนนอยนึงแต่ว่ากะคักแบบน,น, <Yeah. S 2> นี่ก่อน <Okay. S 1> ถ้าเขาดักมาี่ปัดเงินกันเลย <laughs> แบบว่ามีล <lere> ูกเล็กๆน้อยหรือว่าหลานสุดนั้บอกเลยมาพอเดี๋ยวกับพุกๆเลยตัวที่แบบทกจางอ่ะยังไม่จริงเลยใครที่ว่าอยากแบบหวานๆกับพุฤษกันวัดภากเลยจ้าเอาเบ้ามีไปจองเอาตรไปเก่าตรงที่มีผู้ชาย ได้สวยกันเข้ามานารสซิงซุปซิงละวันน้ำกันวันนี้เขาจะมาซับบุ่มเป้านอรุ้นกันว่าจะเอาว่าจะได้เอ่อ กี๋ยวแฟซี่กันเลยนะเรามี่กะอตกโอ้ดึงย้อนเลเขแมวสาอเกาโอเคออกตอนแรกเล่าได้การหมายเลขหกสิบเอหกสิเอ็เราเลขหก่งอกันด้ายหมายเด้6กเออกตอนแรเล่าได้การหมายเลขสาเกา เรา้ของเก่ามเจ้าเก่าพระพทายเลขหกสิเก้าหเ้ามีน้ส์แกสนางแมันมีหอมสามคืนเราไ้องคานไ้คราบคืนได้คราบคืน นาสูงได้ทุกคนเป็นข้างแรกได้บ้างน้อยเข่ขีดไบ่าได้ีแบบว่าตอนนี้อายุด้ีสมอุเคเว่าอทุกคนดาวเอนามูนี้เจะขีือการ่าวัดใจบอุยไม่นักนที่ว่าเกิด สั้นในวัย26คนอื่นก็หัวแล้วแต่การันตีอ้วิทว่า ้าตอนขึ้นนี่ว่าเป็นตตยานมาไลยแต่แต,อตอนทั้งลง,ลงทั้งล่างนะนะมันผิวมันผิวทุกคนะว้าวอ้หคนอ้หโอ้ ีคือทรงเห็นทูบาวฟังไทยเลยกินฮอตทูบาฟังไทยทูบาฟังไทยวู้ไม่มนะอั่ก็ไม่ได้ิงข้า้อกอ่มันงไอ่ังใดลงมาล่ะแบบท้าทายดีแล้วแบบโดสูงเลยทุกคนคุณน่ะไปต่อจ้าพะวาไปกัน่อเขายู่แล้วโอเคต้องทำต้องเดินด้วยพอ โซนเนี้ยโซนไี่มิชินไข่น่ะเข้ไป่แมะโซนทั้งพมดมันจะเป็นไอโซนไหนกันก็กินเบียร์จิม้มิ้มยูซิอแต่ว่าเขาไ็เปสายคอเบียร์เาสายมูก ตลาดมืดอี่เนาะให้ให้เจ้าแม่ออนไลน์เป็นคนติกราคาบาราคาเืิอยูนีแพงกออมออมบาบางคนที่อยู่ตั้งแข่งอยา่างมาเฮียวน้องกอนหลวงอยากอยากมัวแบบยูนี่กับออนไลน์แล้วก็อยู่ตลาดมอมันตัวไหนมันโอเคกว่าม,มีเครื่องหลากหลายาว่าจะเป็นนี่ไง ไปเลไปเีกมีสิบไปเลยงสัคก้อนนี่เท่าไหร่ีอันนี้เท่าไหร่โดยอันนี้เซีนเก้าสเซนเก้ารื่องขาแเก้าบาพนีีไปต่อต่อไปมีของมีโมมีเขาลองเป็งตาดี ้อเก็สวย่อะไรเหาอซันก็ไปหน่อยาลูกต้องแบบลงประมาณนี้หรือว่าลงประมาณนี้ลองลองสวยเนียลองลองตัวนีุ้ม่าไรเนะ่้นไดเซ็นีได้ว่าเี้ยวเลยนี่เซ นะคะี<จ>่เรามาแชร์ฝายกันมาให้ช่าจะทําคืออจริงๆมันมีวกอ่สาอะไรจะได้จบ เราจะไปบ้งองๆกนไปแล้วเราจะออกโซนเราจะออกเราจออกจากโซนแบบคนหลายๆเพราะว่าเราจะไปกินมันะคะคือว่าเระขเนนเอรานาอแล,ลย้ลวราจะตอนก แสงอุ้ยแสงสวยจังเลยอุ้อยเป็นบาฉัน,นเพแอบกลัวนะแกปิด แบบสีหอคนไตแต่ว่าไอแถวงโกมันจะมีเอ้ไม่ไอแถวม่ยยวายไระมันจะคนแบบสติูดแบบอ่าสีหอมคนอ่ะ่ค่อย่ค่อยไปหลาเนจัแต่ว่าแบบมนนีแบบทานนั่งซิวแบบสติูดมีคนกยติกูดนครหลวงใรเดิมาเด้ จะอัดมากีช่าง้ากยต่เป้าหมายเราก็คือชิ้นด้าปุ๊กนั่งทไปสดทายกัอรานอทานหมเท้อทานซืออไงลูเม็ดาหมูกระทะ69 9,000กิบแต่ว่าเปลี่ยนราคาเป็น 8ปดสิบห้าโอเค let's go หเลืมโกัหมูกระทะที่แบบมาก อันนี้แบบอืมจังไหนแซ่บเาซ่บลายปั่นกระบะุดในไลฟ์